สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวและกลืนอีกแล้วนะครับผม
ยืนอยู่ข้างหลังเต็นท์
วันนี้ก็พบกับเมนู
บอกว่าให้ไปเอาที่เขา
ส้มตำปูปลาร้านะครับ ใส่ขนมจีนนิดนึง เพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะฮะ
ยังไม่รู้เลยค่ะจะกดได้แต่ไม่ได้ถาม ทำอะไรวะล่ะ ทำอะไรวะ
โคตรอร่อย บ๊ายบาย